สวัสดีครับวันนี้ฟาร์มโต Channal จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับชีวิตของเจ้าไส้เดือนดินนะครับ ในคลิปนี้จะไปนำเสนอความอัศจรรย์ของเจ้าไส้เดือนดินนะครับที่อยู่ใต้พื้นดินว่าเขาอยู่กันยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ ด้วยความบังเอิญนะครับได้ไปเจอ นะครับกับเจ้า อันนี้เขาเรียกว่าใบบัวบกนะครับที่มันเกิดขึ้นข้างๆคอกวัวนะครับ ทั้งรากนะครับแล้วก็ใบ นะครับมีความสมบูรณ์มีความเจริญเติบโตที่ดีนะครับก็เลย ลองดึงเจ้า ใบบัวบกมาดูนะครับเพื่อไปเป็นอาหารสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นหมูหนูเองนะครับปรากฏว่าไปเจอ เจ้าตัวนี้ครับเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ ชั่วเยี้ยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าข้างๆคอกวัวเองก็จะมีมูลวัวที่ผ่านการหมักหมมแล้วก็ มีความชื้นอยู่พอสมควรนะครับปรากฏว่าเจ้าไส้เดือนนะครับก็มาเจริญเติบโต นะครับก็ผลิตปุ๋ยอยู่ข้างๆคอกวัวเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ สิ่งที่ตามมาก็คือความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ที่ เติบโตขึ้นนะครับบริเวณข้างๆคอกวัวนะครับ เจ้าโอ้โหดูตัวนี้ครับ อวบอิ่มนะครับ รากดูมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วเราจะมาดูซิว่าพลิกพื้นดินใต้เจ้ากอใบบัวบกทั้งหลายเนี่ยว่าจะเจออะไรนะครับ มาติดตามกันครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ด้านหลังคอกวัว ตรงนี้ก็เป็น ขี้วัวที่มันแห้งแล้วก็กองอยู่ส่วนพื้นที่ด้านล่างเราจะเริ่มเห็นว่ามันมี ต้นพืชเจริญเติบโตและอุดมสมบูรณ์อยู่ นะครับภายใต้ต้นพืชนั้นเรามาดูสิครับว่า มีตัวอะไรอาศัยอยู่ จะสังเกตว่า เนี่ยครับ เจ้า มูลไส้เดือน นะครับเต็มไปหมดเลย เม็ดเล็กๆนะครับเนี่ยเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้คือตัว มูลไส้เดือนนะครับที่เขากินแล้วก็ขึ้นมาขับถ่ายทิ้งไว้อันนี้เป็นตามธรรมชาตินะครับ ลองดูซิว่าข้างล่างนี้จะ มีตัวไส้เดือนอยู่ไหมเดี๋ยวลองพลิกดู ว้าว ตัวไส้เดือนเองเนี่ยก็จะมากิน ปุ๋ยคอกนะครับ ที่มัน หมักกองทิ้งไว้นะครับเขาก็จะมาอาศัยกินอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ขับถ่าย เห็นแล้ว ลองพลิกดูนะครับ ว้าว ดูครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับมีแต่ตัวโตๆทั้งนั้นเลยฮะ นี่เป็นพันธุ์ AF นะครับ เราก็ เดี๋ยวไปใช้ ลองพลิกดูครับ นะฮะ ตัวไส้เดือนเต็มไปหมดเลยครับ ลักษณะดินที่ อยู่ใต้ต้นใบบัวบกนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเจ้าปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ ที่ เจ้าตัวไส้เดือนนั้นขึ้นมาขับถ่ายไว้ ให้เห็นความชัด โอ้โห อวบอ้วนมากครับ นี่เราก็เอากลับไปรับราชการต่อ ในคอกไส้เดือนของเรา ให้ดูอีกทีนะฮะ ดูระบบรากของเจ้าใบบัวบกนะครับ ที่มันเจริญเติบโตอยู่บนใช้คำว่าบนกองมูลไส้เดือนนะฮะ แต่ว่าเป็นกองมูลไส้เดือนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ดูกันชัดๆครับตัวนี้ ที่เห็นนะครับก็เป็น เจ้า มูลไส้เดือนนะกำลังโฟกัสอยู่ เป็นเม็ดเรียวๆนะครับ ยิ่งเม็ดใหญ่แสดงว่าตัวไส้เดือนที่มาอาศัยอยู่เนี่ยมี ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ โอ้โห อุดมสมบูรณ์ดูลำต้นของ ใบบัวบกครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสพาทุกท่านมาเกาะติดชีวิตของเจ้าตัวไส้เดือนนะครับนะ ว่ามันมีความอัศจรรย์นะครับนะอย่างไรนะตามที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ ในคลิปหน้า จะมีเรื่อง อะไรดีๆมาเล่าสู่ทุกท่านได้ฟังมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับกับศาสตร์ชาวบ้านศาสตร์เล็กๆที่อยู่กับพวกเราตามวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับฟาร์มโต Channel ด้วยนะครับ
Hey, yeah. Here we go, making million, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting icy zone.